ที่ดูมือพี่เล้งตอนนี้ก็คือขาตั้งกล้อง Ulanzi TT ห้าสาม ครับ ขาตั้งกล้องตัวนี้ก็เหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวหรือว่าสาย vlog โดยตรงนะครับ จุดเด่นมากๆเลยหนึ่งคือตัวนี้เป็นหัวแบบ Quick Release ของ Yuga ครับ ก็คือเป็นระบบที่ปลดล็อกเร็วนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าเราต้องการปลดล็อกกล้องเร็วหรือว่าเอากล้องมาใส่เร็วๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะครับสองคือเรื่องของน้ำหนักครับ ด้วยความที่วัสดุโดยรวมเนี่ยเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับทำให้ตัวมันเองเนี่ยมีน้ำหนักเบาครับ เดี๋ยวมาดูว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีความน่าสนใจยังไงไปดูกันครับ ขาตั้งกล้องตัวนี้ก็มีขนาดไม่ใหญ่เกินไปนะครับ มีขนาดเพียงแค่ สี่สิบสามเซนติเมตรเท่านั้นนะครับ ถ้าวัดกับแขนพี่เล้งก็จะประมาณนี้เห็นไหมนี่นะครับ แต่ถ้าเกิดวัดกับช่วงเท้าก็ประมาณนี้ครับ นี่ ก็ประมาณเกือบถึงหัวเข่านะ เออ ก็ไม่ยาวเกินไปนะครับ ทีนี้เวลาที่เรากางสูงสุดเนี่ย มันจะสามารถสูงได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนนะ ถือว่าสูงมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่เล้งกางให้ดูนะครับ จากนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวช่วงขามันเนี่ยจะเป็นแบบ clip on นะครับ ก็คือไว้ใช้เกี่ยวแบบนี้นะ แล้วก็ยืดขึ้นมาครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ ปึ๊บ แล้วก็ล็อก โอเค จุดเด่นมากๆของขา tripod แบบนี้เนี่ยคือเราสามารถเอามากางบนพื้นที่มีความสูงไม่เท่ากันแบบนี้ได้ง่ายครับอ่ะแล้วก็ตั้งครับ นี่คือจุดเด่นของขาแบบ tripod นะครับ ส่วนตัว center column ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะหมุนนะครับ แล้วก็ยืดขึ้นไปอีกข้อนึงแบบนี้เห็นไหมนะครับ ด้วยความที่พื้นไม่เท่ากันนะ ขอตั้งกระดูกนี้นะครับพี่เล้งสูงมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนครับเจ้าตัวนี้มันสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนนะ เฮ้ย มันสูงมากนะครับ ไม่ใช่เล่นๆนะตัวนี้นะ เออ หรือว่าเราเตี้ยลงวะ <laughs> เวลาเราจะกางบนพื้นที่มีความสูงไม่เท่ากันนะครับ ให้เราปลดล็อกแบบนี้นะ แล้วก็ขาตั้งกล้องไปวางแบบนี้ครับ แล้วก็จับ balance ให้มันได้ครับ จากนั้นเนี่ยค่อยๆล็อกขาแบบนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยก็เป็นเทคนิคง่ายๆในการตั้งขาตั้งกล้องนะครับ เราสามารถปรับแกน center column ได้สองจุดครับ จุดแรกคือตรงนี้นะครับ ก็คือลดข้อบนลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จุดที่สองคือลดตรงนี้ครับ นี่ ลงมาแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสังเกตดีๆเนี่ย ในตัว center column เนี่ย มันจะมียางให้สองอันนะครับ นี่ ยางพวกนี้นะครับ ก็เป็นยางที่เอาไว้เวลาที่เราเผลอนะ ไปปลดล็อกโดยไม่ตั้งใจเห็นไหมครับ ยางตัวนี้จะช่วย support กล้องเนี่ยไม่ให้มันตกมากระแทกเกิดความเสียหายกับกล้องเราได้ครับ ส่วนตัวหัวตัวนี้เนี่ยเป็นแบบหัวบอลนะครับ เราสามารถได้ปรับแล้วก็หมุนได้สามร้อยสิบองศาแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นการปรับหมุนแกน pan นะครับ นี่นะครับ และในส่วนตัว plate เนี่ยตัวนี้จะเป็นแบบพลาสติกนะครับ อันนี้คือสิ่งที่น่าเสียดายมากนะครับ เพราะว่าพี่เลี้ยงเชื่อว่าเป็นโลหะยังไงก็แข็งแรงกว่าครับ แต่เข้าใจนะครับว่าตัวมันเองเนี่ยทำมาเพื่อ save cost หลายอย่างนะครับ วิธีการใส่ plate นะครับแค่เอากล้องเนี่ยดันไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็กดด้านหน้าลง แค่นี้ก็ล็อกได้แล้วครับ และในส่วนของ center column นะครับ เราก็สามารถที่จะถอดตัวแกน center column ออกมาเนี่ย แล้วก็ถ่ายเซลฟี่หรือว่าถ่าย vlog ได้ครับ นี่คือสิ่งที่มันน่าสนใจมากของขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับ แล้วด้านข้างตัวนี้เนี่ยก็จะมีเกลียวเดียวผสมอีกสองอันนะครับ เป็นเกลียวสำหรับหนึ่งต่อสี่นะครับ ก็สามารถใส่อุปกรณ์เสริมต่างๆไม่ว่าจะเป็นหัวจับมือถือหรือว่าหัวจับไฟต่างๆได้หมดเลยครับ ทีนี้ดูว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะกางได้ต่ำสุดแค่ไหนนะครับ มาดูนะครับ พอเรากางขาให้มันราบแบนกับพื้นที่สุดเนี่ย มันจะมีความสูงเป็นแค่นี้ครับ ประมาณ สี่สิบสาม เซนได้ครับ นี่ อันนี้เห็นไหมครับ นิดเดียวเองนะ ตัว center column ตัวนี้เนี่ยด้านล่างก็จะมีตะขอนะครับ เอาไว้เกี่ยวพวกถุงทรายหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆครับทำให้ช่วยถ่วงขาตั้งกล้องเนี่ยให้มันนิ่งยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
พี่เล้งก็ลองเอาขาตั้ง Ulanzi TT ห้าสิบสาม ตัวนี้ไปถ่ายน้ำตกมาครับ ซึ่งพอใส่ฟิลเตอร์ ND พัน เข้าไป ก็ทำให้สามารถลด speed shutter ได้ต่ำถึง สามสิบ วินาทีเลยครับ การใช้ขาตั้งกล้องก็เลยจำเป็นมากๆครับ ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าขาตั้ง Ulanzi TT ห้าสิบสาม ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่ออกแบบมาให้เน้นน้ำหนักเบาพกพาง่ายเหมาะกับสายท่องเที่ยว วัสดุโดยรวมจึงใช้เป็นพลาสติกครับ ดังนั้นโอกาสเกิดการสั่นไหวจากการใช้ speed shutter ต่ำๆก็จะสูงครับ เทคนิคที่พี่เล้งแนะนำก็คือให้ใช้โหมดตั้งเวลาอย่างน้อย สอง วินาที เพื่อลดการสั่นจากการสัมผัสตัวกล้องครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ และนี่คือขาตั้งกล้อง Ulanzi TT ห้าสิบสาม ที่ออกแบบมาสำหรับสายท่องเที่ยวโดยตรงครับ
และส่วนการเก็บขาตั้งกล้องก็แค่กดตัวนี้ครับ แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้เลยครับ ทั้งสามตัวสามฝั่งนะครับ นี่แค่นี้เองครับ ก็จะเหลือขนาดแค่นี้ครับ แล้วเก็บใส่ซองที่เขาให้มาด้วยนะครับ และนี่คือขาตั้งกล้อง Ulanzi TT ห้าสาม ครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง อย่าลืมมาพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่เล้งด้วยนะครับ และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วตอนนี้พี่เล้งก็อยู่ที่น้ำตกโตนสะตอนะครับ ที่จังหวัดพัทลุงครับ อ่ะมาดูบรรยากาศก่อนไปกันครับ นี่ดูนะครับสวยงามร่มรื่นเลยครับอ่าฝนเพิ่งหยุดตกไปเมื่อตอนชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนนะ ใครมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวที่น้ำตกโตนสะตอจังหวัดพัทลุงได้นะครับ น้ำเย็นสดชื่นบรรยากาศเย็นสบายครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ